น้ำดื่มนะคะ โซเดียมที่มาจากเครื่องปรุงหรือว่าอาหารแปรรูปอาหารสำเร็จรูปนะคะ2สิ่งที่เราจะต้องดูแลนะคะ เพื่อลดอาการบวมน้ำน้ำท่วมปอดในผู้ป่วยโรคไตนะคะ2เทคนิคที่ผู้ป่วยโรคไตระยะ 4 ระยะ 5 ควรปฏิบัตินะคะ เพื่อดูแลควบคุมอาการบวมน้ำแล้วก็น้ำท่วมปอดนะคะ ซึ่งอาการบวมน้ำนะคะ สังเกตได้ง่าย ๆเลยนะคะ เราใช้นิ้วค่ะ กดไปบริเวณที่เป็นรอยบวมนะคะ เป็นบริเวณที่บวมนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากดลงไปแล้ว เรายกนิ้วขึ้น รอยกดนะคะ รอยบุ๋มตรงนี้มันยังอยู่นั่นแสดงว่าเกิดจากการบวมน้ำค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายกนิ้วขึ้นแล้ว รอยบุ๋มนั้นหายไป นั่นก็คือไม่ได้บวมน้ำนะคะ และถ้าเกิดว่าเราเป็นน้ำท่วมปอดค่ะ เริ่มมีน้ำท่วมปอดนะคะ คนไข้ก็จะมีอาการที่แบบว่าแน่นหน้าอกนอนหลับไม่ได้ หายใจไม่ค่อยสะดวกหายใจติดขัดนะคะ นอนไม่ได้ต้องนั่งหลับเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอาการหนึ่งที่แสดงว่าเราเริ่มมีภาวะน้ำท่วมปอดแล้วนะคะสองสิ่งสำคัญที่เราจะต้องดูแลนะคะ นั่นก็คือตัวแรกเลยนั่นก็คือน้ำดื่มค่ะ น้ำดื่มในที่นี้นะคะ รวมทั้งหมดเลยน้ำจากอาหารน้ำจากผลไม้น้ำเปล่าที่เราดื่มเข้าไปนะคะ เคสแรกเลยนะคะ น้ำในที่นี้นะคะ ที่เราจะต้องควบคุมนั่นคือเคสแรกเลยก็คือผู้ป่วยโรคไตที่ไม่มีปัสสาวะเลยนะคะ ถ้าไม่มีปัสสาวะเลยเราสามารถดื่มน้ำได้ 3 แก้วต่อวันค่ะ 3 แก้วต่อวัน 1 แก้วจะอยู่ที่ 250 ซีซีนะคะ 3 แก้วก็อยู่ที่ประมาณ 750 ซีซีนะคะ หรือว่าน้ำขวดละ 6 บาทนะคะ ขวดเล็กๆที่ประมาณ 600 ซีซี 600 มิลลิลิตรนะคะ ตัวนั้นก็คือดื่มได้ 1 ขวดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีปัสสาวะอยู่ แต่ปัสสาวะเรามันน้อยลงนะคะ เราก็ดื่มน้ำได้ 3 แก้วนะคะ 3 แก้วยืนพื้นเลยนะคะ บวกกับปัสสาวะที่เราตวงได้ค่ะ อย่างเช่นเราสามารถดื่มน้ำได้ 3 แก้วคือ 750 ซีซีใช่ไหมคะ แล้วเราปัสสาวะออกมาอีก 300 ซีซีนะคะ น้ำที่เราดื่มได้ก็คือ 1,050 ซีซีนะคะ หรือประมาณ 1 ลิตรนะคะ ที่เราดื่มได้ น้ำตรงนี้นะคะ ก็รวมหมดเลยนะคะ น้ำเปล่าที่เราดื่มเข้าไป น้ำจากผลไม้ชากาแฟนะคะ แล้วก็น้ำจากอาหารนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไตระยะ 4 ระยะ 5 แล้วนะคะ น้ำที่อยากให้ดื่มก็คือเป็นน้ำเปล่านะคะ ดีที่สุด ถ้ามีอาการบวมน้ำน้ำท่วมปอดข้าวต้มก็ไม่ควรทานนะคะ เลือกทานเป็นข้าวสวยแบบนี้ดีกว่านะคะ และผลไม้ที่ไม่ควรทานก็คือพวกแตงโมนะคะ เพราะว่ามีน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ และนี่ก็คือการควบคุมน้ำดื่มนะคะ ที่เราควรปฏิบัตินะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีอาการบวมน้ำหรือน้ำท่วมปอดนะคะ ข้อที่ 2 ที่เราควรดูแลนั่นก็คือในเรื่องของโซเดียมค่ะ โซเดียมเนี่ยหลักๆเลยเขาก็จะมาจากพวกเครื่องปรุงทั้งหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซอสซีอิ๊วน้ำปลาเกลือปลาร้าหรือว่าผงปรุงรสผงชูรสนะคะ มีโซเดียมทั้งสิ้นนะคะ หรือว่าขนมที่เขาใส่ผงฟูเข้าไปนะคะ ก็มีโซเดียมเหมือนกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องดูแลนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ โดยเฉพาะโรคไตระยะ 4 ระยะ 5 หรือว่าผู้ที่มีโรคเรื้อรังนะคะ พวกเบาหวานความดันนะคะ ก็ต้องควบคุมโซเดียมให้ไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ และแต่ละชนิดนะคะของเครื่องปรุงมีโซเดียมเท่าไหร่บ้างนะคะ ก็ยกตัวอย่างให้ที่เราใช้ประจำเลยนะคะ ถ้าเกลือค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ ให้โซเดียมที่ 2,000 มิลลิกรัมค่ะ น้ำปลา 1 ช้อนชาค่ะ โซเดียมอยู่ที่ 500 มิลลิกรัมค่ะ น้ำปลาร้า 1 ช้อนชาโซเดียม 500 มิลลิกรัมค่ะ ผงชูรส 1 ช้อนชานะคะ โซเดียม 490 มิลลิกรัมค่ะและซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชานะคะโซเดียม 420 มิลลิกรัมค่ะในส่วนของซอสปรุงรส 1 ช้อนชานะคะมีโซเดียม 400 มิลลิกรัมค่ะผงฟูนะคะไม่ให้ความเค็มเลยค่ะใส่ไปในขนมนะคะ1ช้อนชามีโซเดียม 340 มิลลิกรัมค่ะซอสพริก 1 ช้อนชานะคะโซเดียม 220 มิลลิกรัมค่ะซอสหอยนางรมนะคะ1ช้อนชา 150 มิลลิกรัมค่ะซอสมะเขือเทศ 1 ช้อนชานะคะโซเดียม 140 มิลลิกรัมค่ะน้ำจิ้มสุกี้นะคะ1ช้อนชา 93 มิลลิกรัมค่ะและน้ำจิ้มไก่นะคะ1ช้อนชา 70 มิลลิกรัมค่ะอันนี้คือตัวอย่างของปริมาณโซเดียมที่อยู่ในเครื่องปรุงที่เราใช้ประจำเลยนะคะสัดส่วนคือแค่ 1 ช้อนชาเท่านั้นนะคะเราจะต้องควบคุมให้ไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมนะคะเราก็เลือกเลยว่าเราจะทานอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะถ้าอย่างเช่นเราจะทานน้ำปลาอย่างเดียวนะคะใน 3 มื้อเลยที่เราทานนะคะเราก็ทานน้ำปลาได้ที่ 3 ช้อนชาก็คือ 1,500 มิลลิกรัมค่ะอีก 500 มิลลิกรัมค่ะเราจะได้จากอาหารธรรมชาติค่ะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อปลานะคะไข่ขาวนะคะผักผลไม้ข้าวนะคะมีโซเดียมทั้งสิ้นเลยนะคะถ้าเราควบคุมก็คือได้จากเครื่องปรุงแค่ประมาณรวมแล้วต่อวันนะคะ 1,500 มิลลิกรัมเพียงพอนะคะที่เหลืออีก 500 มิลลิกรัมปล่อยว่างไว้นะคะเพราะว่าเราจะได้จากอาหารธรรมชาตินะคะอย่างที่บอกไปนั่นคือพวกข้าวแป้งผักผลไม้เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะไข่นะคะมีโซเดียมทั้งสิ้นเราควบคุมแบบนี้ค่ะโซเดียมเราก็จะไม่เกินนะคะอาการบวมน้ำอาการน้ำท่วมปอดมันก็จะค่อยๆลดลงค่อยๆลดลงนะคะแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลานะคะนิดนึงนะคะต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะนอกจากเครื่องปรุงนะคะเราก็จะได้โซเดียมจากอาหารแปรรูปอาหารหมักดองนะคะหรือว่าอาหารกระป๋องค่ะเหล่านี้เขาก็จะใช้เกลือในการถนอมอาหารนะคะก็มีโซเดียมสูงทั้งสิ้นนะคะเราก็จะต้องหลีกเลี่ยงด้วยนะคะและอีกส่วนที่จะต้องหลีกเลี่ยงนั่นก็คือพวกเบเกอรี่นะคะขนมปังขนมเค้กซาลาเปาที่บอกไปว่าเขาจะมีการใส่ผงฟูใส่ยีสต์เข้าไปนะคะซึ่งตัวนี้ก็มีโซเดียมที่สูงเราก็จะต้องหลีกเลี่ยงด้วยนะคะและนี่ก็คือ2สิ่งที่เราจะต้องดูแลนะคะเพื่อลดอาการบวมน้ำน้ำท่วมปอดในผู้ป่วยโรคไตนะคะอย่างแรกก็คือน้ำดื่มนะคะอย่างที่2ก็คือโซเดียมที่มาจากเครื่องปรุงหรือว่าอาหารแปรรูปอาหารสำเร็จรูปนะคะถ้าคนไข้มีอาการบวมน้ำน้ำท่วมปอดอยู่แล้วเราก็ไปปรับไปลดสิ่งเหล่านี้นะคะเพื่อที่จะทำให้อาการนั้นดีขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้มีอาการบวมน้ำน้ำก็ยังไม่ได้ท่วมปอดเราก็ระวังสิ่งเหล่านี้นะคะเพราะถ้าเกิดว่าเราทานต่อเนื่องเข้าไปทุกๆวันนะคะอาการมันก็จะกำเริบได้เช่นกันนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากฟอกไตล้างไตนะคะจากการที่มีความดันโลหิตสูงต่อเนื่องบวมน้ำน้ำท่วมปอดนะคะคุณก็จะต้องดูแลควบคุมอาหารเลือกทานสักนิดเพื่อสุขภาพไตที่ดีของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ที่ Line @aomsarinee หรือที่ Facebook กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินีค่ะ